พูดเยอะจังเลย3คำถามแทบจะ15นาทีนี่มันพูดเรื่องของตัวเองกี่นาทีพูดเรื่องของแฟนกี่นาทีเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่และ พี่ Praew ซึ่งหายไปนะคะคลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่มันมาจากเวลาพวกพี่คุยกันอย่างที่คลิปล่าสุดที่พี่ลงไปใช่ไหมเวลาพวกพี่คุยกันมันจะเป็นลักษณะการคุยประมาณนั้นอะซึ่งพี่ทั้งสองคนอะมีมาตรในสิ่งที่ตัวเองคิดไว้ในใจว่าเราเป็นแบบนี้แต่แฟนเราอาจจะมองเราในอีกแบบหนึ่งเราก็เลยเอ้ย ไหนลองมารีวิวกันและกันดีว่าเรามองตัวเราเองเป็นยังไงแล้วเรามองแฟนเราเป็นยังไง อันนี้ก็เลยจะเป็นรอบของพี่เวฟก่อนนะคะ รีวิวตัวเองนะคะพี่เวฟแบบเป็นคนที่ค่อนข้างตามใจแฟนมากๆทำให้หลายๆอย่างมุมมองของพี่อ่ะมันจะเปลี่ยนตาม แฟนสมมุติว่าพี่มีแฟนมา5คนแล้วใช่ไหมพี่แพรเป็นคนที่6ใช่ไหมก็คือ5คนนั้นนะพี่ก็จะมี5สไตล์ไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าพี่เบี่ยงเบนความสนใจของพี่ไปตามสิ่งที่แฟนชอบสมมุติว่าแฟนคนแรกพี่ชอบเต้นพี่ก็จะดูว่าอ่ะตอนนี้เต้นเป็นแบบไหน cover อะไรยังไงคือเราจะมีความสนใจเราก็จะพุ่งตรงไปที่แบบการเต้นเพลง เมื่อก่อนมัน MTV นะผมเก่ามากเมื่อก่อนมันก็จะมีBritney Spears ดูนู่นนี่นั่นโน่นคือเป็นยุคตั้งแต่แบบ American pop อะ <laughs> เก่ามากไหม American pop J-pop K-pop แล้วตอนนี้มันเป็น China pop เนอะมันก็โหแบบเก่ามากอะไรเงี้ยก็สนใจด้านนั้นอ่ะส่วนแฟนคนที่2อ่ะสนใจด้านการเรียนหนังสืออ่ะพี่ก็จะกลับมาตั้งใจเรียนหนังสือจัดๆว่าแบบเอ้ยเราจะต้องสอบเข้าที่นี่นะเราจะต้องคะแนนไม่ต่ำกว่าเท่านี้เพื่อให้ที่บ้านเขาไม่ว่าเราได้ว่าเราได้เกรดน้อยอะไรเงี้ยมันก็คือเราก็จะกลับมาจากเต้นก็คือทิ้งเต้นไปเลยก็มาโฟกัสที่เรื่องเรียนอ่ะแล้วก็จะมีโฟกัสอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นไปตามที่แฟนเราสนใจจนมาคบกับพี่ Praew พี่ Praew บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องการให้เธอเป็นตามฉันฉันต้องการให้เธอเป็นตัวเธอเองซึ่งยากมากเพราะว่าใช้ชีวิตแบบนั้นมาต้องบอกว่าเปรียบเทียบกัน ครึ่งชีวิตจริงๆเพราะว่าพี่มีแฟนคนแรกตอนอายุ15ทำให้พี่ต้องย้อนกลับไปตอนที่พี่15พี่ก็เลยมองตัวเองว่าตอนนี้นะในความคิดพี่ที่ถ้าให้รีวิวพี่ตอนนี้นะเหมือนแบบพิมพ์ลงไปใน dating app พวก Tinder ก็จะบอกว่าเป็นลักษณะที่แบบขี้อ้อนเราชอบค่อนข้างติดแฟนอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องบอกว่า มีแนวคิดแบบพระเอกหนังจีน <laughs> เหมือนเราจะรู้สึกว่าเวลาเราเสียสละอย่างเงี้ยเราช่างเท่ซะเหลือเกินนะแล้วก็ต้องการคำชมด้วยนะเป็นเด็กจริงๆจะบอกว่าไงดี role model ของพี่จะเป็นพวกจันเจ้านะทำเสียงจะต้องพากย์ภาษาไทยนะก็จะเป็นพวกจันเจ้าอ่ะแล้วก็จะเป็นอุ้ยเสี่ยวป้อแล้วก็จะเป็นเอี้ยก้วยอะไรเงี้ยจะเป็นพระเอกหรือว่าพระรองในหนังจีนโบราณด้วยนะไม่ใช่หนังจีนที่เป็นแบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอุ้ยนี่ก็หนังเก่าเหมือนกันแต่หมายถึงว่าก็จะไม่ใช่หนังจีนที่เป็นในยุคปัจจุบันจะเป็นแบบยุคเก่าเลยอะไรเงี้ยว่าเป็นโบราณถ้าน้องคนไหนไม่เข้าใจอุ้ยเสี่ยวป้อคืออะไรคะพี่ก็จะเป็นเหมือนกึ่งๆหนังจะประมาณปรมาจารย์ลัทธิมารเอ่ยวังเดียวดายเอ่ยมังกรหยกอ่ะก็น่าจะยังรู้จักอยู่นะมังกรหยกหรือว่าไม่รู้จักละอ่ะเอาไปว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนั้นละมีความคิดแนวโบราณโบราณแล้วก็เสียสละแบบ แปลกๆอ่ะ <laughs> เป็นการเสียสละแบบแปลกๆบางทีแบบเขาอาจจะไม่ได้ต้องการแต่เราแบบเราอยากให้อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนเป็นสายวิชาการจัดๆอ่ะพูดกับพี่ Praew อ่ะไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่
หลังจากที่ฟังพี่เว็บไปแล้วนี่เป็นคิวพี่บ้าง พี่อะมองตัวเองว่าพี่เป็นคนเรียบร้อย พี่เป็นคนค่อนข้างเก็บตัว รู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคน introvert เว้ย คือถึงแม้ว่าจะยิ้มแย้มอะแต่ว่าจะมีเพื่อนสนิทอะน้อยมากๆ คือตั้งแต่ก่อนหน้านั้นละที่เราเคยคุยกันเนาะว่าเพื่อนสนิทพี่อะนอกจากพี่เว็บที่นับว่าเป็นแฟนแล้วเงี้ย ก็คือมีอยู่ไม่กี่คน กลายเป็นว่าคนในครอบครัวจะเป็นเพื่อนสนิทพี่มากกว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้เปิดมาก เพราะว่าพี่แคร์คนอื่นมากเกินไปเว้ย อันนี้ก็เป็นอีกนิสัยหนึ่ง ซึ่งพี่มองว่าพอพี่แคร์คนอื่นมาก พี่ก็จะตามใจคนอื่น จนมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ทำให้สนิทกับคนยาก แล้วก็เป็นคนที่ขี้กลัว คือกลัวทุกๆอย่าง สมัยก่อนกลัวผี แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยกลัวมาก มีความกังวลหลายๆอย่าง กังวลว่าคนอื่นจะไม่ชอบเรา กังวลว่าถ้าเราทำไปแล้วจะทำให้คนรู้สึกแย่ คือมันเป็นการกังวลที่เหมือนเราคิดไปเองอะจนทำให้พี่เป็นคนที่เครียดง่าย โดยเฉพาะเรื่องงาน ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เว็บพูดอย่างนี้กับพี่หรือเปล่า แต่ฉันขอเดาว่าเธอพูดอย่างนี้กับฉันว่าฉันเป็นคนขี้เครียดเรื่องงาน โดยเฉพาะงานที่แบบต้องทำให้กับคนอื่น คืองานที่ของตัวเองอะก็ยังจะไม่เครียดเท่ากับการที่มันจะต้องมีส่งผลกระทบกับคนอื่นเว้ย มันทำให้พี่ทำงานเสร็จช้า กว่าจะทำแต่ละอย่างอ่ะ มันก็คือเครียดไปหมด แล้วก็มันทำให้ไม่ enjoy ได้ง่าย ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วย ไม่มั่นใจเลย เหมือนรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ เป็นคนกลางๆ คือทำอะไรได้หมด แต่ว่าไม่ได้ดี เข้าใจปะ แล้วมันก็ทำให้ อ๋อ แล้วก็พี่เป็นคนใจร้อน ใจร้อนมาก กับบางเรื่องด้วยนะ บางเรื่องก็คือใจเย็น หงุดหงิดมากๆ เวลาหิว แล้วก็หงุดหงิดมากๆ เวลาง่วงนอน จะงี่เง่าสุดๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เว็บไม่เข้าใจ จนตอนหลังๆอะเว็บก็คือ อ๋อ นี่เธอคือหิวมากแล้วใช่ไหม มันก็คือจะเงียบละ เพราะว่าถ้าในช่วงที่เวลาพี่หิว พี่ง่วง หรือพี่เมนมา มันจะรู้สึกเลยว่าพูดอะไรไปก็คือกูผิดตลอด สมัยก่อนมันน้อยใจ แต่ตอนนี้พี่คิดว่าน่าจะเข้าใจเรามากขึ้นหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> ต่อมาก็เป็นคนบ้าๆบอๆในบางเวลา เมื่อไหร่ที่พี่รู้สึกว่าพี่อยู่ใน โซนที่แบบ comfort มากๆ ยังอยู่กับเว็บอย่างเงี้ย ที่แบบเว็บรับฉันได้กับทุกอย่างเงี้ย บางทีพี่ก็คือจะแบบบ้าๆบอๆไปเลย มันจะเหมือนเป็นพวกไบโพล่าพี่แบบจะบอกเหมือนอยู่ข้างนอกก็คือบางทีก็เรียบร้อยไปเลย คือพี่มองว่ามันน่าจะอยู่กับกาลเทศะด้วยมั้ง ด้วยความที่พี่ก็อย่างที่บอกนะว่ามันแคร์คนอื่นเยอะมาก มันก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่คนที่พี่อยู่ด้วย แต่กับพี่เว็บอะก็คือพี่เป็นทุกอย่าง ขอบคุณที่นับเราได้ทุกอย่างด้วยนะคะ เป็นคนขี้เกรงใจอย่างที่บอกนะพอขี้กลัวแคร์ความรู้สึกคนอื่นการขี้เกรงใจมันก็ตามมาเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นคนที่ชอบให้บรรยากาศรอบๆตัวเป็นบวกบางทีตัวเองก็เป็นลบแต่ก็พยายามบวกนะเราคุยกับเขาอะเราก็อยากให้เขาอะได้รับความสุขหรือว่าได้รับอะไรดีๆจากเราไปบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือความคิดของพี่อะนะรักเดียวใจเดียวนะในความคิดของพี่อะคืออาจจะมองว่าเฮ้ยคนนี้น่ารักคนนี้หรออะไรเงี้ยแต่ไม่เคยคิดอยากจะนอกใจอะ
ข้อเสียเหรอข้อเสียของพี่เนี่ยคือติดแฟนมากๆบางทีเราตามใจเขาจนเราลืมความเป็นตัวเองแล้วแฟนก็จะแบบเบื่อมากแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบ <laughs> จริงๆอย่างในความคิดพี่พี่ก็ว่าพี่ก็เป็นระเบียบแล้วนะแต่เผอิญว่าพี่แพรเขาระเบียบมากกว่าไงมันพอมันมีขั้นกว่าก็เลยกลายเป็นว่าเราเป็นคนไม่มีระเบียบทั้งที่เราก็รู้สึกว่าเรามีระเบียบ อะรีวิวตัวเองประมาณนี้นะ
ข้อเสียเหรอ มีมุมมองที่ แคบอะก่อนที่จะมาคบกับพี่เวฟอะพี่เป็นคนที่อยู่ในกรอบมากๆอยากจะทำดีอยากจะเป็นเด็กดีเราอะก็คืออึดอัดโดยที่เราอะก็ไม่รู้ตัวพอเราเริ่มออกมาอย่างเงี้ยเราก็มองว่าทางมันกว้างมากแต่ว่าเราอะในตอนนั้นอะด้วยความที่เราไม่ได้มีความรู้แล้วเราก็ยังไม่ได้หาความรู้เพิ่มเติมขนาดนั้นมันทำให้เราอะไม่ได้รู้ว่ามันมีทางหลายทางให้เราเลือกเดินมากเรามองว่าทางนี้เป็นทางเดียวเลยที่เราจะเดินได้อย่างเงี้ยตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็จะกังวลเรื่องห่วงสวยเว้ยมีแนวคิดแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องการเป็นสิวพี่อะเคยเป็นสิวมาค่อนข้างที่จะแพ้เลยอะพี่เป็นสิวฮอร์โมนพี่ตัดฮอร์โมนโดยการที่แบบไม่กินอะไรที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นมเลยอย่างเงี้ยแล้วมันดีขึ้นหลังจากนั้นก็คือกลายเป็นพี่ก็ค่อนข้างที่จะเลือกกินแล้วมันก็ดันแจ็คพอตที่มาอยู่กับพี่เว็บพอดีด้วย นั่นแหละมันก็เลย ซวยไป ก็จะประมาณนี้สำหรับคร่าวๆของตัวพี่นะในมุมมองของพี่เองนะ
คิดว่าแฟนเราเป็นคนยังไงอะ ถ้าตอนเป็นเพื่อนกับพี่ Praew นะพี่ Praew เป็นคนค่อนข้างมีน้ำใจมากๆเหมือนแบบทุ่มเทให้เพื่อนมากๆเลยอะมีเวลาให้เพื่อนค่อนข้าง 90% อะถ้าเมื่อไหร่ที่โทรหาก็จะได้เจอแต่ถ้าไม่โทรหาคือไม่ได้คุยเลยไม่ได้เจอเลยเหมือน เมื่อไหร่ที่เราต้องการเขาเขาก็คือจะยืน standby แต่แบบเขาก็จะไม่ค่อยได้ติดต่อกลับมาเพราะเขาบอกว่าเขาเกรงใจเพราะว่าตัวพี่เองก็คือมีแฟนตลอดเนอะการที่เขาจะโทรมาหาบางทีก็คือเกรงใจว่าเฮ้ยแฟนเองอาจจะว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เขาเป็นคนค่อนข้างขี้เกรงใจบางทีพี่รู้สึกว่าเขาเกรงใจจนสูญเสียความเป็นตัวเองหลายๆครั้งพี่เหมือนจะต้องสวมบทไว้ร้ายเพื่อที่ให้พี่ Praew สามารถทำในสิ่งที่เขาต้องการได้อะไรเงี้ยแล้วก็ใจอ่อนตอนเป็นเพื่อนกันพี่ Praew ค่อนข้างใจอ่อนนะบอกเป็นคนน่ารักน่ารักอยู่ด้วยแล้วแบบสบายใจพูดได้ทุกเรื่องพี่กับพี่ Praew ตอนเป็นเพื่อนกันคุยกันทุกเรื่องจริงๆเรื่องที่แบบไม่คิดว่าจะต้องรู้ก็พี่ Praew ก็บอกให้รู้เป็นคนเปิดเผยแล้วแบบซื่อๆอะโกโก้อะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปก็คือจะเป็นพี่ที่มองพี่เว็บในฐานะในตอนเป็นเพื่อนก่อนละกัน ตอนเป็นเพื่อนเนี่ย พี่รู้สึกว่าเว็บอะเป็นคนที่ตามใจเพื่อนมาก เป็นคนตามใจแฟนมาก เป็นคนรักแฟนมาก คือเมื่อไหร่ที่เราชวนไปกิน เว็บไม่เคยปฏิเสธ เราก็มองว่าเว็บชอบกิน แล้วก็เป็นคนที่แบบมุ้งมิ้งกับแฟนอะแบบ ที่รักว่าไงอะไรเงี้ย รู้สึกเลยว่า คนนี้แบบไม่ใช่สเปคเราเลยแบบงิ้งงิ้งแบบอะไรอะทำไมอะอะไรเงี้ยอีในตอนนั้น <laughs> ว่ามันเป็นทาสแฟน มันยอมอดทนทุกอย่างอะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้รู้สึกดี แต่มันยอมทุกอย่างจริงๆเพื่อแฟน เรามองว่าคนคนนี้คือ เขาแบบมีแฟนเป็นสาระอะซึ่งไม่เข้ากับเราแน่ๆ อันนี้คือความคิดของพี่ <laughs> มันเป็นคนคุยสนุกมาก มันเป็นคนรับฟังคนอื่น มันเป็นคนแคร์เพื่อน พี่รู้สึกว่าพี่คุยกับมันได้ไม่เบื่อเลยจริงๆอย่างเงี้ย
แล้วถ้าตอนเป็นแฟนเนาะค่อนข้างดุ <laughs> คือตอนเป็นเพื่อนเนาะเขาคงเกรงใจเราอะหลายๆอย่างเขาก็จะไม่กล้าพูดกับเราตรงๆเขาจะมีวิธีการหลอกล่อพูดแบบอ้อมๆให้เหมือนสะกิดให้เรารู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่ยูกำลังทำอะมันไม่ดีนะแต่พอเป็นแฟนปุ๊บโอ้โหฟันโชะปักพูดตรงมากกระแทกเข้าหน้าตกใจ <laughs> ตกใจเลยแล้วก็เด็ดขาดค่อนข้างเด็ดขาดมากๆตอนเป็นเพื่อนอาจจะยังไม่เคยเจอตอนที่เขาแบบโมโหนะแต่พอตอนเป็นแฟนมันอยู่ด้วยกันแบบ24ชั่วโมงเนี่ยโหเห็นเลยว่าเขาค่อนข้างเด็ดขาดอันนี้คือไม่ว่าจะชักแม่น้ำจากเทือกเขาเอเวอเรสต์ที่ไหนก็ตามไม่มีสั่นคลอนถ้าเขาตัดสินใจแล้วก็คือไม่ ขี้หงุดหงิดเวลาหิว พี่ Praew จะหงุดหงิดมากแล้วพอหงุดหงิดใส่พี่เมื่อไหร่พี่รู้แล้ว หิว ไม่หิวก็ปวดเข้าห้องน้ำอ่ะอยากจะปัสสาวะอย่างเงี้ย น่าจะประมาณนั้นแล้วก็ยังเป็นคนใจดีอ่ะคือพอเป็นแฟนกันอ่ะเขาก็จะยิ่งใจดีเว้ยแต่ในความใจดีของพี่ Praew อ่ะเหมือนเขากำลังฝึกเรายังไงก็ไม่รู้อ่ะอารมณ์ประมาณแบบฝึกสัตว์อ่ะเขาก็จะมีทำอันนี้ให้หน่อยทำปุ๊บให้รางวัลชมลูบหัวหรืออะไรเงี้ยมันแล้วก็ฝึกเราไปเรื่อยๆทำให้อยู่ๆเราก็มีระเบียบอ่ะอย่างที่บอกนะพี่ว่าไม่เคยต้องบอกว่าตื่นตั้งแต่เด็กยันโตโอ้แม่ถนอมนะตื่นมาไม่เคยพับผ้าห่มเลยพี่ Praew train ให้พับผ้าห่ม วันนั้นกลับไปนอนที่บ้านแล้วก็พับผ้าห่มอาม่าถึงกับตกใจว้าวเดี๋ยวนี้ตื่นมาแล้วพับผ้าห่มเหรอเงี้ยเพราะพี่รู้สึกว่าก็ห้องเราอะเราตื่นมาแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมานอนแล้วพับทำไมในความคิดสมัยนั้นนะแต่ตอนนี้ก็คือไปไหนมาไหนก็กลายว่าติดการพับผ้าห่มตื่นมาปุ๊บพับผ้าห่มแล้วก็ไปทำอย่างอื่น เป็นคนน่ารักอะแบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจพี่เว็บเห็นว่าพี่ Praew ค่อนข้างทุ่มเทให้กับทุกอย่างที่พี่ Praew เลือกที่จะทำแล้วก็โฟกัสมากๆเป็นคน detail ก็คือเป็นคนละเอียดยิบอันนี้คือทำอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าถ้าพี่เว็บไม่มีพี่ Praew นะชีวิตก็คงไม่ได้เป็นแบบเนี้ยก็ประมาณนี้แหละรีวิวแฟนนะ ต่อไป
พอเป็นแฟนกับพี่อ่ะก็จะมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปคือก่อนหน้านี้ที่เป็นเพื่อนอ่ะเราก็คือมองแค่แบบมุมนั้นว่าแบบเข้ากันไม่ได้ <laughs> แน่ๆแต่พอมาเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะคือจากที่มันอ่ะตามใจแฟนจัดๆพี่ก็คุยกับเว็บว่าพี่อยากให้เว็บตามใจตัวเองด้วยมันไม่ต้องให้ใครคนใดคนหนึ่ง 100% คือพี่อยากให้ทุกคนมีความคิดของตัวเองแล้วมาแชร์กันว่ามันมีอะไรที่อยู่ตรงกลางได้ไหมถ้าเรา ไม่สามารถคิดเห็นตรงกันได้เนาะแต่ว่าถ้าเราคิดเห็นตรงกันอย่างเงี้ยมันก็ยิ่ง happy อ่ะมันไม่ต้องคิดในใจว่าแล้วแต่เธอแล้วแต่เธออย่างเงี้ยช่วงแรกก็คือนางไม่โอเคเลยเหมือนความคิดของนางก่อนหน้านั้นอ่ะมันคือตามใจแฟนตามใจแฟนตามใจแฟนตลอดเข้าใจป่ะแต่พออยู่ดีๆอ่ะเรามาบอกนางว่าเฮ้ยนางสามารถมีตัวความคิดเป็นของตัวเองได้นางต้องแชร์ความคิดของนางเองเงี้ยนางก็จะแบบ ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ก็ค่อยๆดีขึ้นนะพี่รู้สึกแล้วก็ พอหลังจากที่เขาค่อยๆปรับตัวว่าแบบมันไม่ต้องตามใจพี่ทุกอย่างไม่ต้องตามใจไม่ต้องถวายชีวิตให้แฟนขนาดนั้นอย่างเงี้ย แล้วว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขมากขึ้นนะอันนี้คือพี่เข้าข้างตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ คือพี่มองว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองแล้วมันก็ดูแบบสบายอะมันดู happy มันจะมีนิสัยบางอย่างที่พอเราคบกันจริงๆอะเราถึงจะรู้คือเว็บแบบเป็นคนที่ความคิดสร้างสรรค์เยอะมากเขาเป็นคนที่แบบมีโปรเจกต์พันล้านรายการแต่กลายเป็นว่าเวลาทำอะคือเป็นคนที่ไม่ได้เก็บรายละเอียดได้ดีเว้ยหรือว่าไม่ได้ชอบเก็บรายละเอียดขนาดนั้นอย่างเช่นทำบัญชีคืออย่างพี่อะทำครึ่งชั่วโมงพี่เว็บ3วันบางที <laughs> งานยังไม่เสร็จเลยจ้ะอันนี้จริงหรือเปล่าอย่าเถียงนะนางเป็นคนที่ใส่ใจกับแฟนมากๆพอเรามาเป็นฐานะแฟนเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทุ่มเทเวลาแล้วก็ เขาแบบ อยู่ตรงนั้นเสมอถ้าเราต้องการอ่ะเขาสามารถวางทุกอย่างได้ทุกครั้งที่แบบพี่โทรไปหรือทุกครั้งที่แบบพี่หันไปหาเขาเงี้ยไม่มีเลยที่เขาจะแบบ เดี๋ยวก่อนอะไรเงี้ยทั้งที่บางทีอ่ะพี่ยังมีบ้างเลยพี่จะร้องไห้ทำไม บางทีอ่ะพี่ก็ยังมีบางครั้งเลยที่แบบพี่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแบบขอให้งานตรงนี้เสร็จแป๊บนึงได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาคือแบบไม่มีเขาแบบวางได้เลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือข้อดีของเขานะคะ
คำถามสุดท้าย อยากบอกอะไรกับแฟนเราเหรอ อยากบอกว่าอุ๊ยทำไมต้องมาพูดหน้ากล้องอะไรเนี่ยแต่ ก็คืออยากจะบอกว่าขอบคุณจริงๆที่แบบให้โอกาส <laughs> พี่จะพูดคำนี้กับพี่แพรเสมอว่าขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสนะคะที่ได้ให้โอกาสให้พี่มาดูแลเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าบางทีเป็นห่วงด้วยความที่เขาตรงเกินไปไม่ใช่ตรงในที่นี้ไม่ใช่แบบพูดแบบขวานผ่าซากนะเขาตรงในที่คือแบบถ้าเขาอะยึดเส้นทางเนี้ยว่าเขาจะทำอันเนี้ยเขาก็คือจะไม่วอกแวกบางอย่างอะข้างหน้าที่เราคิดอะมันอาจจะไม่เหมือนกับตอนที่เราเดินอยากให้ Praew ปล่อยวางอะไรหลายอย่างว่าเอ้ยบางทีข้างหน้ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับที่เราคิดไว้เนอะเหมือนเวลาเราไปเที่ยวอ่ะมันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนในรูปก็ได้แล้วก็พักผ่อนบ้าง เขาค่อนข้างดูแลทุกคนเลยยกเว้นตัวเอง อันนี้ก็คือส่วนทางนะแบบบอกพี่ว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่ดูแลสุขภาพไหนบอกจะอยากอยู่ด้วยกันไปจนแก่นู่นนี่นั่นโน่นตัวเองก็คือไม่ดูแลสุขภาพเพราะว่าทำงานเป็นพวกบ้างานก็สลางเฮละ <laughs> ติ้งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี ให้ดูใช่ไหมล่ะว่าเราพูดถึงกันว่ายังไงบ้างอะ ติ้งละกันนะก็
อยากจะบอกกับเว็บว่า เราจะจับมือกับเธอแล้วก็กอดเธอ แน่นๆไปจนแก่จนตายกันไปข้างนึงเลยนะคนเก่ง แล้วก็ รักษาสุขภาพตัวเองดีๆด้วย กินดีๆหน่อย แล้วก็ รักนะจุ๊บๆไอตุ <laughs> เท่านี้แหละ บ๊ายบาย
อยู่กับพี่ Praew 3 ปีแต่แบบเหมือนอยู่ด้วยกันมาแล้วเป็น10 ปีก็หายากนะกับคนที่เรารู้สึกแบบนี้แบบไว้ใจ ที่จะอยู่ด้วยตลอด เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันตอน react แล้วกันนะพูดเยอะจังเลย3คำถามแทบจะ15 นาทีนี่มันพูดเรื่องของตัวเองกี่นาทีพูดเรื่องของแฟนกี่นาทีเนี่ย เจอกัน